มันสอด
พวกแล้วนี่ ผมย่านเทอร์โบ
เอามันแม่นน้ำมัน
มันเครื่องกับมาเนี่ย ออกใส่แน่จะว่า
น้ำมันรั่วครับ
ออกเทอร์โบ
อ่า
เสนอเทอร์โบไม่เลย
ไม่เราเขามีเงินจักบาทนี้มีอยู่บ่ของถึก
บ่แม่นไม่ของเชียงกง
ๆมาว่าถึกๆมีบ่ มองไหนมี
โอ้ยมีแต่สั่งกรุงเทพฯเนาะบ่เคยซื้อคนคนแก่นเกีย
ฟอร์ดเรนเจอร์
ถึกๆมีบ่จักหมื่น
เดี๋ยวเช็คให้แล้วโทรบอก
ตอนรักหมื่นหมื่นเนี่ยมีอยู่แต่คือ
สองจุดสอง เดี๋ยวโทรบอก
โอ้โหมันนั่น
น้ำมันรั่วควันขาว
เดี๋ยวเทอร์โบหัว
อืม
แต่ว่าสันนิษฐานมึง
เดี๋ยวมันดันดันมาพี่มันมันขึ้นนี่ละอ่ามันขึ้นนี่
มันก็มาพี่แล้วเนาะ
สันนิษฐานแกนเทอร์โบรั่ว
มันแตก มันตัวนี้จะแตกว่าแตกได้หนึ่งทางทาง
บ่บ่แตก
มันคอเนี่ยมันก็มันก็ซัดออกมาถึงนะ
เอามันก็ซัดออกนี่เด้ปีดออกที่ท่อยางนี่ล่ะ
ปีดออกใส่ว่ะ เออน่าน่าจะออกท่อยางอยู่เนาะ
ออก
เออ เพราะว่ามันดันมานี่นะมันพุ่งเข้านี่ผมว่าผมก็ว่าสนับสนุนทางนี่ พุ่งมานี่มันออกท่อยางนี่
อืม
เพราะมันเต็มรับรองเต็มแท้แหละน้ำมันเชียงอยู่ในนี่
ออก ออกท่อยางออกปากแมป
เออ
นี่ เพราะว่าแมปอันนี้มันมีอหยังแค่ซุบลงไปแล้วก็น็อตขันล็อกไว้ซื่อๆแล้วก็มาไอ้ซุมเนี่ยมันบ่มีผลดอกแค่ล้างออกเอามันสิมาแต่พุ่นแต่ว่าต้องถอดอินเตอร์
ว่านี่ อืม อืม อืม
เอาน้ำมันเบนซินเทใส่แล้วก็คว่ำเทออกคำว่าซั่นน้ำมันเครื่องก็ยังคือเก่า
อืม
มันสิตกค้างอยู่อินเตอร์หลาย
แมน
เครื่องสองพันสองอีหลีบ่
สองสอง
บ่โทรบอก
ครับผม